สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถมาอัปเดตอีกหนึ่งคันนะคะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับโฉมหน้ารอวันนี้เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่รออยู่นะ สี่ ประตูออโต้นะคะ เติมมาอีกหนึ่งคัน เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ สองจุดสี่ E Double Cab Prerunner นะคะ ราคาพิเศษเลย ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาดีมากๆเลยนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน สีสวยดูแลง่ายนะคะ ใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ลูกค้าจะเต็มฟรีดาวน์ได้ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็ได้โปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะ ใครสนใจโปรโมชั่นนี้นะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าน่าใช้จริงๆ เดี๋ยวดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ นี่ ออปชั่นตัวรถนะคะ ไฟคู่หน้า multi-reflector นี่ กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำเงาตัดด้วยขอบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้เลย อ่า บอดี้สวยๆ สภาพเดิมๆนะคะ สีสวยดูแลง่ายมาพร้อมกับ แม็กอลลอยนะคะ คันนี้แม็กเดิมจากโรงงานเลย แม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ได้ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ถือว่ายางยังใหม่อยู่นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ บอดี้รถโครงสร้างต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ รถไม่ช้ำ การันตีโครงสร้างเดิม บอดี้รถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ สีสวยสีเดิมจากโรงงาน โลโก้ทุกอย่างมาครบหมดนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็กระจกข้างเป็นโครเมียม คันนี้ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วนะคะ กระจกเดิมๆทุกบานนะคะ โลโก้ตามกระจกมาครบหมด นี่ สภาพสวยเลยนะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ นี่ ภายในนะคะ กว้างนั่งสบาย เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนเลย สำหรับตัว E นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ขายดีอยู่แล้วนะคะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะคะ ก็รถปี สิบแปด ถือว่าเฉลี่ยใช้งานปกติเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดนะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำ ไม่มีสึกหรอแบบนี้นะคะ ให้ดูคอนโซลรถ คอนโซลรถนะคะ นี่ รถไม่ช้ำ สภาพเกรด A แน่นอนนะคะ เครื่องเล่นฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมด เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ รับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดเลย แอร์ปรับอนาล็อกนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลย ขับสบายแน่นอนสำหรับกระบะออโต้ตอนนี้ขายดีนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ จะเป็นเบาะเดิมที่มาจากโรงงาน ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะสำหรับเบาะอาจจะมีฝุ่นบ้างเดี๋ยวอันนี้ทำสปาชุดใหญ่ให้นะคะ ใครสนใจเดี๋ยวนุกเก็บรายละเอียดรถคันนี้ให้สวยเท่าที่จะทำได้นะคะ ก็จะทำรถให้สวยเลยทำสปาขัดสีเก็บรายละเอียดนะคะ แล้วก็ เช็คของเหลวให้นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารับรถไปใช้งานได้ยาวๆแน่นอน เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ ข้อดีเลยของเบาะผ้าคลายความร้อนได้ดีนะคะ อ่านั่งสบายด้วย โครงสร้างรถนะคะคันนี้เดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ เมคอาร์ตทุกอย่างมาครบนะคะ นี่ ตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะ อ่าเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทุกบานปรับไฟฟ้านะคะ นี่ จุด เอ่อเมคอาร์ตนะคะรอยเมคอาร์ตทุกอย่างมาครบหมด สีเดิมๆจากโรงงานเลย ภายในกว้างนั่งสบายนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะบอดี้รถเดิมๆภายในสวย ขับดีด้วยนะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วย นี่ แม็กยางทั้งสี่เส้นนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สติกเกอร์ Prerunner จากโรงงานมาครบหมดนะคะ นี่สวยๆเลยตาไฟท้ายนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ โลโก้รถคันนี้มาครบหมดนะคะ Hilux Revo ตัว E มาครบหมด มีเซ็นเซอร์ถอยด้วย นี่ อาจจะให้ดูกระบะ liner นิดนึง สำหรับกระบะ liner นะคะนี่เลย ใหม่ๆสวยๆกริบๆนะคะรถไม่ได้บรรทุกหนักแน่นอนนะคะ ไม่ได้บรรทุกหนัก การันตีเลยดูจากร่องรอยตามการใช้งานปกติแล้วสำหรับกระบะ liner มีร่องรอยตามการใช้งานอยู่แล้วบรรทุกของเก็บของด้านหลังเนี่ยมีริ้วรอยบ้างอยู่แล้วแต่ว่าลูกค้าดูได้เลยคันนี้สวยจริงนะคะ รถไม่ช้ำมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนิดหน่อยแต่ว่ารถไม่ช้ำเลย นี่ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เมคอาร์ตมาครบจุดแต้มสีจากโรงงานทุกอย่างมาครบหมดนะคะ อ่าสวยๆเลยลูกค้าท่านไหนที่สนใจแวะมาดูรถจริงได้นะคะร้านอยู่ตรงถนนร่มเกล้า ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะคะแวะมาดูรถจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะ นี่สติกเกอร์ Prerunner มาครบหมดนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะบอดี้เดิมๆ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้รถปี สองพันสิบแปด ออโต้ไปใช้เลย นี่ สภาพสวยๆนะคะ อ่า หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะเมคอาร์ตทุกอย่างมาครบนะคะจุดแต้มสีจากโรงงานมาครบหมดนะคะ แผงกันความ แผง ข้างประตูนะคะพูดผิดนิดนึงแผงข้างประตูนะคะก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ กระจกก็เดิมๆทุกบานโลโก้จะมีมาครบทุกจุดนะคะ มาดูด้านใน ฝั่งนี้นะคะก็สวยเดิมบอดี้เดิมๆ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะโครงสร้างเดิมๆ ตะเข็บเดิมหมดนะคะ นี่สวยเลย บอดี้สวยๆสีเดิมๆนะคะ ใครสนใจรถคันนี้แวะมาดูรถจริงมาลองขับก่อนได้เลยนะคะการันตีรถสวยถูกใจตรงปกแน่นอนเดี๋ยวดูรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ รายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ที Super Power นะคะเครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะขึ้นชื่อเลยสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ กำลังแรงม้านะคะการออกตัวดีแล้วก็บอกเลยว่าใช้ดีใช้ทนประหยัดด้วยนะคะรถรุ่นนี้ตอบโจทย์ต่อการใช้งานแน่นอนนะคะเครื่องสวยเครื่องแห้งไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะคะ ระบบ เอ บี เอส ทุกอย่างมาครบจุดแต้มสีจากโรงงานทุกอย่างมาครบหมดนะคะ คานหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอนะคะหัวน็อตไม่มีแกะเลย นี่ น็อตไม่มีขยับนะคะ เพจรถอยู่ครบนะคะระบุปีชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะสติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบหมดนะคะ นี่จุดแต้มสีจากโรงงานมาครบหมดนะคะเครื่องแห้งๆไม่มีเยิ้มเลย ฝากระโปรงนะคะคันนี้ฝากระโปรงเดิมมีเก็บงานสีมาบ้างเล็กน้อยนะคะเก็บรอยสะเก็ดหินต่างๆมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะการันตีรถสวยโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะแผงกันความร้อนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ทำความสะอาดให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ นี่สุดเมคอาร์ตมาครบสติกเกอร์จากโรงงานมาครบหมดนะคะ นี่ตาปั๊มโตโยต้ามาครบหมดนะคะ เครื่องสวยๆเลย สำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Double Cab Prerunner Gear Auto โฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยน่าสนใจมากๆ ใครสนใจรถคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยแล้วที่สำคัญสำหรับโปรโมชั่นที่บอกไปต้นคลิปนะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ ลูกค้าเครดิตดี จัดฟรีดาวน์ได้ไม่พอนะคะขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าโปรโมชั่นนี้บอกเลยว่ารีบตัดสินใจเลย ลูกค้าได้เอารถไปขับเที่ยวขับใช้ช่วงปีใหม่นะคะ คุ้มๆ ใครสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาหานุกได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถ เข้าใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ